สนับสนุนโดย Oppo F1s Selfie สไตล์ใหม่จาก Oppo Camera Phone ดูช่อง HD ต้องกล่อง GMMZ HD Slim
กูไม่เคยชอบฟ้า
ทำไมวะ เพราะไอ้ฟ้ามันอ้วนขึ้นใช่ไหม มึงบอกกูมาเหอะ กูไม่บอกไอ้ฟ้าหรอก
ไม่ว่าตอนนี้ฟ้าจะอ้วนขึ้น จะผอมลง จะสวยขึ้น มันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกเว้ย กูไม่เคยชอบฟ้า กูไม่เคยชอบแต่แรกด้วยเว้ย
แล้วที่มึงให้กูช่วยตามจีบฟ้าแทบตายอ่ะ มึงทำอย่างนั้นทำไมวะ
ตอนม.5 วันที่ฝนตกอ่ะ มึงกับฟ้ายืนคู่กัน กูตั้งใจเลยนะเว้ย ตั้งใจจะเอาดอกไม้ไปให้มึง แต่กูไม่กล้า กูก็เลยให้ฟ้าแทน
มึงพูดอะไรของมึงวะ
ที่กูปรึกษามึงเรื่องฟ้า เพราะกูแค่อยากคุยกับมึงทุกวันเว้ย กู ขอโทษเว้ย กูชอบมึงเว้ย กูชอบมาตลอดด้วยเว้ย
มึงอยากเข้ามาคุยในบ้านก่อนไหม
กูเข้าไม่ได้แล้วเว้ย
คือมึงจะยืนคุยตรงนี้ใช่ไหม ปอม เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานอะ แล้วอยู่ดีๆ วันนี้มึงมาบอกว่ามึงชอบกู เพื่ออะไรวะ
มึงจำได้ปะ วันเกิดปีที่แล้วอะ มึงอะบอกกูนะเว้ย มึงบอก มึงอยากแต่งงานอะ
ถ้าวันเกิดกูปีหน้าแล้วมึงกับกูยังไม่มีใครอ่ะ มึงแต่งงานกับกูนะ
มึงขอให้กูสัญญาเว้ย ว่ากูจะแต่งงานกับมึง
กูจำไม่ได้ด้วยซ้ำ มึงก็รู้ว่ากูเมาอ่ะ ปอม ที่มึงยังไม่ยอมมีใครอ่ะ เพราะเรื่องนี้ใช่ไหมวะ
เปล่าเลยเว้ย กูจะมีใครได้ไงวะ กูจะรักใครได้วะ กูรักมึงอ่ะ
มึง ถ้าสิ่งที่กูพูดแล้วทำให้มึงต้องเป็นแบบนี้ กูขอโทษนะ
แล้วสิ่งที่มึงพูดจะเป็นจริงได้ปะวะ ก็ตอนนี้เราก็ยังไม่มีใครไม่ใช่เหรอวะ เราแต่งงานกันได้ปะวะ
ปอม กูเพิ่งตกลงเป็นแฟนกับหมอกิจไปอ่ะ
กู มาถามมึงช้าไปอีกแล้วดิวะ
ปอม กลับมาคุยกันก่อนได้ปะวะ ปอม กูขอร้อง มึงกลับมาเป็นเพื่อนกับกูเหมือนเดิมเถอะ กูไม่อยากเสียมึงไปอ่ะ
คำเนี้ย ใช้บ่อยแล้ว การ์ดเนี้ย ใช้ได้ครั้งเดียว
คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว อะไรที่หวังก็พังไปตั้งนานแล้ว แต่ชีวิตไม่รู้ทำไม มันยังคงค้างคาใจ ไม่มีวันใดที่ฉันไม่จดจำ ก็คำว่ารักยังจำได้อยู่เสมอ
อย่าบอกนะ ว่ามึงรักกูมากมากซะจนยอมเจ็บป่วย
หลับตาทุกครั้งยังเจอเธออยู่ตรงนี้
เพื่อจะได้มากินเนื้อย่างกับกูใช่ไหม
ความเข้มแข็งที่ฉันเข้าใจ อ่อนแอลงทุกนาท
ที่มึงมากินเนี่ยกูเนี่ยี เพราะกลัวกูไม่มีเพื่อนมากินแค่นั้นใช่ไหม
อยู่ดีๆใจ ก็
กูกลัวกูไม่ได้มากินเพื่อนมากกว่าว่ะ
ร้องไห้อีกครั้ง ยังคิดถึงเธอเหลือเกิน
แต่นี่พูดจาลึกซึ้งนะ
ไม่
ได้ยิน
กันซีนเหรอ
ไหม
คืออะไร
เธอยัง
กูนึกว่านิสัยแบบนี้จะมีเฉพาะเพื่อนผู้หญิงซะอีกมึงก็เป็นเหรอเนี่ย
ของฉัน คมตานอนทุกคืนยังฝันยังเห็น
กูน่าจะเชื่อที่มึงเตือนเนาะ
ว่า กัน
ไม่น่าไปไว้ใจเขาเลยอะ
เธออยู่ที่ไหน
ขอบใจมึงนะ
คิดถึงเธอ
มึงคอยอยู่ข้างๆกูตลอดเลย
ชาตินี้ไม่มีสิทธิ์เจอ จบแล้วก็เข้าใจ แต่จะ
กูเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ให้ทำยัง
จะเป็นเพราะใครมันสำคัญยังไงวะมึง
ไง เมื่อในหัวใจ ยังจดจำ
อ้าวมาแล้วเด็กๆกินน้ำไปก่อน
นี่ไง
แล้วก็เลือกไปนะจะกินอะไร อ่ะ พ่อกับแม่เด็กมาฝากไว้เดี๋ยวบ่ายๆเขามารับ
ไหนเคสบอกว่าเมื่อวานครูยังอารมณ์ดีอยู่เลย
คือ ครูปอมกับ พี่แจง คงเป็นได้แค่เพื่อนนะครับ
อ้าวทำไมงั้นนะคะครู
พี่แจงเขา มีคนที่ชอบแล้วครับ
ผู้ชายคนนั้นดีกว่าครูตรงไหนคะ หล่อกว่า รวยกว่า ฉลาดกว่า นิสัยดีกว่า
พอเลยครับ ครั้งนี้ครูปอม คง แพ้แล้วจริงๆครับ
คุณจะยอมแพ้เขาได้ไงคะครูยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย
คำว่าเพื่อนนะครับ มัน จบตั้งแต่ยังไม่เริ่มนะลูก เราคุณพ่อคุณแม่มารับนะคะ
คุณปอมเป็นอะไร ไม่รู้ ครูปอมไม่ได้เป็นอย่างนี้ตั้งนาน
อ้าวมาแล้วได้แล้ว ผักสดแสนอร่อย
ลุงครับช่วยอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
เรียกพี่ก็ได้มั้ง อุ้ยอุ้ยเอาเร็วนี่โทรศัพท์ครูปอม ทำอะไรก็รีบๆเร็ว ได้ไหม
ลุงรู้รหัสไหมครับ
ของตัวเองยังไม่รอดเลยจำไม่ค่อยได้เลยเอ้า รีบๆเร็ว
พี่แจงโทรมา
พอดีเลยมานี่
พี่แจงแต่งงานกับครูผมนะคะพี่แจงนะคะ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 
คุยกับใครลูก
ปอม ช่วยด้วย
แจง แจง
ชีวิตหนึ่งกำลังเริ่มใหม่ ชีวิตหนึ่งกำลังว่างเปล่า
ทานเยอะๆนะครับ
ไม่
แต่ของบ้านคุณหมอ เดี๋ยวพี่ให้เด็กไปส่งก็ได้
ไม่เป็นไรพี่ ไม่ได้เจอหน้ากันอยู่แล้วครับ
กะทิของน้องแจงก็ไม่ได้เจอหน้า แล้วทำไมเลิกซะล่ะ